เป็นแสนก็เป็นกำแม่นบ่ป้าเดือน เป็นแสนได้เป็น เป็นกำแม่นบ่ เป็นกำอิหยังล่ะ อัน <laughs> ผู้ลางคนก็ได้หลายปานนั้นน่ะบ่เห็นติ อั่น เขาเจ้าได้ อั่น จนได้สร้างเรือนแหม เขาเจ้าได้จนได้สร้างเรือนผู้ลางคน เบิ่งเด้อข้อยสิให้เบิ่งผู้นี้เพิ่นเพิ่นได้เงินหลายหลาย อืม เพิ่นเพิ่นได้นั่นอยู่ ไปเบิ่งผู้เขาเจ้าผู้ลางคนไปเอาเงินจากอันนั้นมาเขาโชว์ให้ฮอดเบิ่งพู้นตั่ว โชว์เงินให้เบิ่งบักคักเลยล่ะ ผู้ลางคนก็ได้หลาย ผู้ลางคนได้หลายขี้เหี้ยนี่ล่ะ มันก็แล้วตั้งแต่ผู้เขาเจ้าเฮ็ดผู้เขาเจ้าปังเนาะ เราเฮ็ดจั่งป้าเดือนเฮ็ดป้าเดือนก็บ่ปังคือเขาเจ้า เดือนเฮ็ดยามใดก็บ่ บ่ปัง บ่ปังก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ อาศัย อั่น เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเอา อาศัยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเอา ยอดวิวถึงแสนก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แม่นแหล้วเนาะ เห็นบ่เพิ่นได้คลิปเดียว อั่น อือ คือกันกับ อั่น นั่น ขอเอ่ยชื่อท่านนายพลให้เบิ่งเด้อ เพิ่นได้คลิปเดียวเพิ่นได้ตั้ง อั่น คลิปเดียวเดะนี่ คลิปเดียวเพิ่นได้ตั้งว่าแสนเท่าใดน้อ เพิ่นได้เงิน อั่น คลิปนั้นได้สามพัน เดี๋ยวนี้บ่แม่นตอนป้าเดือนไปเบิ่งใหม่ใหม่เพิ่นปล่อยออกใหม่ใหม่เพิ่นได้ตั้งหลาย เพิ่นก็ได้เงินตั้งหลายเนาะ ห่าลางเดือนเพิ่นก็ได้เป็นหมื่นกว่าพู้นก็มีห่าลางเดือน อันคลิปห่าลางอันนั้น ห่าลางคลิปเพิ่นก็ได้สามพันสี่พัน คัน อั่น สมมุติว่าเราลงคลิปมื้อ มื้อนี้เราได้ อั่น ยอดวิวสามแสนสี่แสนนี่ โอ๊ย สั่วสิ้นเดือนมาเราก็ได้เงินบ่แม่นน้อยแล้วเนาะ คิดเบิ่ง อันร้อยวิวก็ได้ตั้งสามพันกว่าพู้นแต่ละคลิป คันได้สี่แสนห้าแสนจั่งสิได้หลาย คันได้ซุซุคลิปซุคลิปแฮ่งสิสนุกเอาเงินแหล้วเนาะ คันคลิปเราบ่ปังเราก็ค่อยไปค่อยมาหั้นล่ะปีละเที่ยสองเที่ยพู้นล่ะคันคลิปบ่ปัง ปีละเที่ยสองเที่ยพู้นล่ะจั่งค่อยได้คือของป้าเดือนนั่นล่ะคลิปบ่ปัง ปีหนึ่งได้สองเที่ยก็มี สั่วสิได้ ยอดวิวบ่ถึงแสนคือของป้าเดือนจั่งซี้ล่ะสั่วสิได้ สั่วสิได้แต่ละอันนั้น ของป้าเดือนยอดวิวบ่ถึงแสนกว่าสิได้ก็จั่งซี้ล่ะ เบิ่งแหน่ตั้งแต่ได้ปีกายก็ได้สองเที่ยปีนี้หัวแต่ได้เที่ยเดียวเนาะปีนี้ เพราะว่ายอดวิวเราบ่ถึงเดะ ขนาดเฮ็ดคลิปหลายหลายยังได้บ่หลายเนาะ มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ คันเราได้เราลงคลิปใดเราก็ปังคลิปนั้นนี่โอ๊ย บ่ว่าตั้งแต่นั่นล่ะแหม ได้เงินคุเดือนคุเดือนน่ะได้เดือนละหลายซ้ำ คันคลิปบ่ปังก็ลางเที่ย อั่น ลงไปบ่มีคนเบิ่งจั่งซี้ เราก็บ่ได้เงินเดะล่ะบ่แม่นว่าสิได้ตลอดเดะ คลิปเราบ่ปังเราก็บ่ได้เราก็ค่อยค่อยคืบค่อยคลานก็คือของป้าเดือนจั่งซี้ค่อยคืบค่อยคลานไปจั่งซี้ล่ะ อั่น แต่ว่าก็ได้อยู่แฮ่งได้ช้า คันคลิปเราบ่ปังได้อยู่แฮ่งได้ช้า เว้าเรื่องได้มันได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าแฮ่งได้ช้าเท่านั้นล่ะพี่น้อง คันคลิปปังอันนี้คนมาเบิ่งหลายหลาย